ชิ้นหน้าเนี่ยอย่างที่บอกมันมีป่องๆเงี้ยเราต้องจับให้มันโป่งขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ จับให้โป่งๆอย่างนี้ขึ้นเลยนะไม่ต้องไปทำให้มันแบนนะคะ เวลาเรากลิ้งแล้วเราเข้ามาวัดเช็คว่าเส้นเนี้ยมันเท่ากันไหมเท่านั้นเองนะคะถ้ามันไม่พอเราก็ขีดมันออกไปดีๆเนี่ยตรงช่วงหน้าเนี่ยจะวางยากหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกเขาจะโป่งไงแพทเทิร์นอะพอเราเก็บทั้งเก็บปิดคอทั้งปิดเกล็ดไหล่ทั้งปิดวงแขนมาเลยต้องโป่งค่ะแต่ถ้าเราไม่ปิดอะเสื้อมันก็จะแบะๆมันไม่สวยมันไม่เข้ารูปเข้าทรงนะคะ สวัสดีค่ะ เราจะมาดูวิธีการ วางเสื้อ ตัวปล่อยนะคะเป็นเสื้อทบหน้าทบหลังนะคะ ผ้าที่เราจะวางกันก็คือผ้าชิ้นนี้ แล้วอ้อยต้องการให้ลายตรงนี้อยู่ตรงชายค่ะโดยที่เราจะใช้เชิงตรงนี้เป็นชายนะคะ ให้ติดพื้นหน่อยค่ะพอให้สวยนะคะส่วนสำหรับมันจะวางผ้าถุงมันจะเป็นลักษณะผ้าถุงหนึ่งผืนนะคะเพราะฉะนั้นมันจะได้แค่หน้าหลังค่ะแล้วลายมันจะได้แขนแค่ข้างเดียวเพราะฉะนั้นเราเลยต้องมาเอาลายแขนตรงนี้นะคะโดยที่เราจะวางแขนให้ติดพื้นเหมือนกันค่ะตรงนี้ ก็สรุปว่าตรงแขนนี่จะไม่ได้ลาย ขีดๆเหมือนตรงนี้นั่นเองนะคะ ไม่ได้ลายขีดๆเหมือนตรงชิ้นหน้าหลังเรามาดูกันเลยค่ะคำว่าทบหน้าทบหลังก็หมายถึงเสื้อตัวนั้นมันจะไม่มีตะเข็บทั้งหน้าและหลังค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องวางผ้า แบบอย่างนี้ค่ะทีละชิ้นนะคะ เดี๋ยวทีนี้ก่อนที่เราจะวาง เรามาติ๊ก หน้าหลังก่อนนะคะเพื่อให้เวลาเราจับผ้าเราจะได้ไม่ต้องงงว่าด้านไหนหน้าด้านไหนหลังนะคะอ้อยติ๊กตรงนี้นะคะ นี่เป็นด้านในค่ะกากบาทด้วยค่ะเวลาเราจับผ้าไปมาเราจะได้ไม่ต้องงงๆนะคะไม่ต้องมาส่องดูว่าอันไหนมันหน้าอันไหนมันหลังนะคะเราจะวางชิ้นเราก็ดูก่อนว่าผ้าที่เราตัดเนี่ยมันมีตำหนิอะไรบ้างไหมแต่มองดูแล้วไม่มีนะคะเดี๋ยวอ้อยจะวางชิ้นหลังก่อนค่ะวางนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ ถูกแล้วใช่ไหมอ่ะ ชิ้นหน้าถูกแล้ว ค่ะเราวางชิ้นหลังนะคะนี่วางตลบผ้าแบบนี้ค่ะทบหลังนะคะ นี่ค่ะ เราจะดูซิว่า ชิ้นหลังนี้เราจะเอาลงเท่าไหร่ดีเอาแค่เหลือพอพับ เอาแค่เหลือพอพับนะคะตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้พื้นที่เรามี3 นิ้วครึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ2 นิ้วแล้วกันเนาะ แล้วนิ้วแล้วก็พับเย็บสักประมาณ1 นิ้วค่ะเราจะพับเย็บเลยค่ะตัวนี้ไม่ต้องสอยไม่ต้องอะไรแล้วค่ะเป็นเสื้อตัวปล่อยเขาจะได้ซักไม่ต้องระวังนะคะ เอาลงค่ะ จากขีดเนี่ยนะคะ2 นิ้วเราก็วัดลงมาค่ะ วัดขีดตรงถึงกันนะคะเราก็จะได้แล้วค่ะจับริมผ้าให้เท่ากันบนล่าง หลังนั้นเราก็เอาชายเนี่ยค่ะวาง นี่นะคะผ้ามันไม่พอเราก็ต้องขยับนะคะ ขยับไปให้เหลือผ้าข้างสักประมาณนิ้วครึ่งก่อนค่ะ ผ้าเราเยอะถ้าผ้าเราไม่เยอะเราก็เอาเหลือสักนิ้วหนึ่งก่อน นี่นะคะวางไปจับเนี่ยเวลาเราจับเนี่ยให้เกณฑ์ผ้าให้มันตรงนะคะหลังจากนั้นเราก็เอาเนี่ยเสื้อทบหลังเนี่ยที่เขียนว่าทบหลังเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าทบหลังค่ะอันนี้นะ ทบหลังนะ นี่จ้าก็คือไม่มีรอยต่อนั่นเองเนี่ยอย่างที่อ้อยสร้างมานะคะตรงเนี้ยมันจะถูกแบบว่างุ้มๆเข้านิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องดึงผ้าหน่อยนะคะเอาวางค่ะวางชายนะคะ ตรงเส้นที่เราขีดไว้เนี่ยค่ะโดยที่ตรงนี้มันโค้งขึ้นไม่ต้องสนใจนะเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ค่ะตรงนี้ก็ให้มันโค้งไปเวลาเรารีดเราก็รีดดัดไปหน่อยนะคะได้แล้วค่ะนี่อย่างนี้นะคะ เราก็วางค่ะจะใช้เข็มหมุดหรือจะใช้อะไรก็ได้แต่ว่าจะใช้หินโดยที่ดึงตรงนี้ค่ะดึงผ้ามันนุ่มผ้ามันดึงง่ายนะคะก็คือดึงได้นะเนี่ยดึงให้มันได้ตรงสันทบเนี่ยค่ะ นี่นะคะเหมือนถึงมันจะเป็นแอ่งอย่างที่อ้อยบอกว่าอ้อยจะกินเข้านิดหนึ่งเพื่อไม่ให้กลางหลังมันเหลือ ถึงเราจะทบอ้อยก็ทำไม่ให้มันเหลือนะคะให้มันแนบมองดูแนบหลังแบบเสื้อไม่เอาพองๆข้างหลัง นี่นะคะนี่ตรงนี้ก็วางให้ดีนะคะยิ่งช่วงคอนี่อย่าให้บานเด็ดขาดนะไม่งั้นเดี๋ยวคอหลังจะเปิดค่ะ ไอ้ที่เราปิดนี่ก็ไม่มีประโยชน์นะถ้าเราวางตรงนี้ไม่ดีค่ะนี่นะคะจัดดีแล้วนะคะเมื่อจัดดีแล้วเราก็วางตัดออกมาค่ะ ตัดออกมานะคะเผื่อตะเข็บเยอะไว้ก่อนเลย ตรงนี้ก็เอานิ้วกว่าอย่างที่บอกกันพอเพราะเราเย็บไปเดี๋ยวผ้ามันจะลุ่ยหรืออะไรมันจะได้ไม่ต้องมาระวังนะคะว่าตะเข็บเราจะเหลือน้อยเราก็ตัดไปนะคะ ตัดไปก่อน แล้วเราค่อยมาเจียนทีหลังเวลาเราเย็บนะคะ เมื่อเราได้แล้วเราก็กิ้งค่ะ ผ้าสีเข้มก็ต้องใช้ผ้าสีก็ต้องใช้คาร์บอนสีอ่อนนะคะสอดเข้าไปค่ะช่วงคอเนี่ยเราสอดคาร์บอนให้เต็มเลยแล้วก็กิ้งมาถึงไหล่เลยโดยที่ไม่ต้องชักเข้าชักออกนะไม่งั้นเดี๋ยวเส้นไม่ตรงนะคะเวลาเรากิ้งเราก็กดไปอย่างเงี้ยค่ะ นี่เราก็กิ้งตรงนี้ไว้ ตรงนี้ยังไม่ต้องขยับก็ได้เราหาคาร์บอน สีเนี่ยอื่นต่อไปก่อน ยังไม่ต้องชักเพราะเดี๋ยวมันเส้นไม่ตรงนะคะอ้อยก็จะหนักถ้ามีคาร์บอนเราก็วางไปเลยทีเดียว นี่นะคะ เราก็วางป้ายได้แล้วเราก็ชักตรงนี้ค่ะเพราะว่ามันเรากิ้งแล้วเราก็ปล่อยตรงนี้ไปก่อน เราก็มาแบบนี้ค่ะ ยิ่งผ้านิ่มๆมันต้องทำแบบนี้นะคะไม่ต้องชักเข้าชักออกนะเพราะว่ามันจะไม่ตรงค่ะ นี่นะคะติ๊กเส้นเอวไว้ด้วย แล้วก็กิ้งมาถึงชาย แล้วตรงนี้ก็กิ้งตามเส้นโค้งเลยค่ะ นี่นะ หลังจากนั้นเราจะเหลือเกล็ดค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จัด ให้ดีๆแล้วหลังจากนั้นเราก็สอดคาร์บอนทีเดียวเลยค่ะ สอดคาร์บอนทีเดียวเลยนะคะ อย่างที่บอกไม่ควรชักเข้าชักออกนะช่วงเกล็ดเนี่ยเดี๋ยวมันไม่ตรงค่ะเนี่ยมีคาร์บอนกี่อันเราก็ใช้ไปให้หมด นี่ค่ะแล้วก็ค่อยวาง ค่อยๆวางนะคะว่าเส้นมันตรงกันนะ นี่ แบบนี้ค่ะหลังจากนั้นเราก็กิ้งเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ติ๊กหัวท้ายไปหน่อย นี่ค่ะเราก็จะได้แล้วนะ เอาออกค่ะแต่พวกเส้นสีเหลืองเนี่ยเราต้องใช้ชอล์กขีดตามนะ อย่างที่บอกอะเวลาเป็นรีดนะเส้นเขาจะชอบหายหมดค่ะ นี่นะคะ นี่เราก็จะได้มาเป็นเส้นนี้ค่ะ อย่างที่บอกอะไรแบบมันต้องใช้ติ๊กไว้เลยเนี่ยโอ้โห ก็ชอบหายไง เนี่ยนะคะติ๊กไป ชอล์กสีก็เหมือนเหลือเกินเดี๋ยวต้องเอาสี เหลืองสีอะไรนั่นนะคะตรงช่วงเกล็ดเนี่ยไม่ต้องติ๊กเพราะเราจะจับเย็บเลยนะคะแต่ว่าเวลาเรารีดอ่ะอย่างที่บอกอ่ะเส้นมันจะชอบหาย ตรงคอนี่เราก็เย็บกันยืดไปเลยนะเดินได้ห่างไว้ได้เลยค่ะไม่ต้องติ๊กก็ได้นะคือเราจะดูเส้นที่เราเดินไว้ เส้นที่เราเย็บอ่ะเป็นเกณฑ์นะคะได้แล้วนะชิ้นหลังเราก็มาดูชิ้นหน้ากันต่อค่ะก็จับทบหน้าทำเหมือนชิ้นหลังเลยค่ะ ทำเหมือนชิ้นหลังเลยนะคะ เราก็ดูเหมือนเดิมนะคะวัดมา2 นิ้ว วางผ้าน่ะให้เหลือแถบเป็นแถบๆไปค่ะเราจะได้คือลูกค้าได้เป็นชิ้นเป็นอันนะคะแบบบางทีผ้าก็เยอะ นี่นะคะวางดูตรงนี้ก็จับเกณฑ์ให้ดีๆค่ะเราก็ลองทาบมาก่อนนะคะ ลองทาบมาก่อนนะอ๋อนี่ประมาณนี้ หลังจากนั้นถ้ารู้สึกว่ามันกลับยากนะเราก็ตัดมันออกก็ได้ค่ะว่าจะตัดออกมาก่อนนะ ตัดออกมาคร่าวๆก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยมาไอ้นี่นะค่อยเก็บกลับแบบเราไม่เห็นลายมันไงอุ้ยนี่อะไรเนี่ยเจออะไรเนี่ย อุ้ยผ้านี่ข้างใน เนี่ยค่ะตัดออกมาก่อนก็ได้นะแล้วเรามาวางใหม่มาวางกลับด้าน นี่ก็นี่มาก่อน ตัดไปนี่เลย นี่ค่ะตัดโอโถงไปก่อนเลยผ้าเราไอ้นี่ไง บางทีเรากลับผ้ายากไงตรงเนี้ยเราก็ปล่อยไว้ก่อนอ่ะกลับนี่มาเราจะได้หงายแพทเทิร์นดูได้ง่ายๆนะคะ นี่จ้านี่ตัดออกมา แล้วก็จัดให้ดีๆแล้วก็ขีดมัน เหมือนเดิมนะคะจากเส้นขีดเนี่ย2 นิ้ว วัดลงมา2 นิ้ว2 นิ้วโชว์ลายอยู่ที่2 นิ้วค่ะ งามๆเลยนี่ทีนี้เราก็วางชิ้นหน้าค่ะ ชิ้นหน้าเนี่ยอย่างที่บอกมันมีป่องๆเนี้ยเราต้องจับให้มันโป่งขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ จับให้โป่งๆอย่างนี้ขึ้นเลยนะไม่ต้องไปทำให้มันแบนนะคะไม่ต้องกลัวนะว่าจะไอ้นี่ ว่าผ้ามันจะเหลือ คือเวลา เรากลิ้งแล้วเราเข้ามาวัดเช็คว่าเส้นเนี้ยมันเท่ากันไหมเท่านั้นเองนะคะถ้ามันไม่พอเราก็ขีดมันออกไป นี่นะคะเป็นแบบนี้ค่ะอย่างที่บอกตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะเราเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ค่ะโอ้ยเดี๋ยวตรงเส้นนี่สอง ไม่ตรงกันต้องให้ริมผ้าชนกันตรงกันนะคะ นี่ค่ะ วางไป นี่นะ วางเนี่ยค่ะเนี่ยสันทบดีๆค่ะ นี่ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกอ่ะตรงนี้ก็สันทบดีๆค่ะไม่ต้องสนใจตรงนี้ให้มันโป่งไปอย่างนี้แหละค่ะ นี่นะ นี่ตรงนี้มันจะไอ้นี่หน่อยเราก็จัดมาดีๆนะคะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้รู้สึกว่าไม่แน่แหละนะเราก็จับมาดีๆเดี๋ยวใช้กระบุดช่วย ตรงช่วงหน้าเนี่ยจะวางยากหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกเขาจะโป่งไงแพทเทิร์นอ่ะพอเราเก็บทั้งเก็บนี่ไงทั้งเก็บอะไรนะปิดคอทั้งปิดเกล็ดไหล่ทั้งปิดวงแขนมาเลยต้องโป่งค่ะแต่ถ้าเราไม่ปิดอ่ะเสื้อมันก็จะแบะๆมันไม่สวยมันไม่เข้ารูปเข้าทรงนะคะตรงนี้นี่ตรงคอนี่สำคัญมากเลยนะคะเนี่ยช่วงอกช่วงคอตรงเนี้ยเนี่ยเรากัดเข็มหมุดไว้เลย กลับให้ติดสันทบเนี่ยนะคะตรงคอตรงอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะนี่เราก็ได้แล้วนะคะ คอ เราจับดีๆเนี่ยตรงนี้ก็อย่างที่บอกอะที่อ้อยตัดเจียนไว้ตัดเผื่อไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาเจียนออกเลยนะที่ตรงนี้เราก็วางไปอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะ นี่เจียนมันออกเลยค่ะมันจะได้กลิ้งง่ายๆนะเราจะได้สอดคาร์บอนง่ายๆนะคะเผื่อไว้ให้เยอะๆหน่อยนะคะนี่ตรงนี้ก็เนี่ยไว้ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้นะคะจากนั้นเราก็กลิ้งจ้า กลิ้งเลยค่ะอย่างที่บอกนั่นแหละสอดคาร์บอนทีเดียวนะคะ เนี่ยช่วงคอช่วงอะไรในสอดคาร์บอนทีเดียวค่ะไม่ต้องชักเข้าชักออกนะคะนี่ได้แล้วค่ะ ตรงนี้นะตรงนี้ก็สอดไปเลยทีเดียวค่ะพวกวงแขนอะไรเนี่ยจัดดีๆค่ะอย่างที่บอกผ้าตัวนี้มันจะย่นๆหน่อยเพราะฉะนั้นเราต้องจัดดีๆนะคะ นี่จ้ะนี่จัดไป ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเรากลิ้งทีเดียวได้เลยเนี่ยกลิ้งจากคอมาเลย ชึบตรงไหล่อย่างที่บอกอะเรากินเส้นล่างนะเราก็กลิ้งเส้นล่างค่ะเพราะว่าถ้าเป็นไหล่ไอเนี่ยนะเสื้อคอที่มันคอกลมลึกๆหน่อย มันจะต้องกินตรงนี้ลงนะไม่งั้นมันจะชี้ๆค่ะช่วงไหล่ค่ะ นี่มาอ่ะได้แล้วตรงนี้เราไม่ได้นี่แล้วเราก็ชักมันออก เอาออกแล้วก็มากลิ้งต่อนี่ค่ะ นี่จ้า นี่เลย เนี่ยก็กลิ้งตามเส้นชายเนี่ยค่ะตามเส้นชายโค้งๆของเราเนี่ยนะคะ ไม่ต้องไปเอาเส้นที่อ้อยขีดไอ้ตรง2นิ้วเนี่ยนะเพราะว่าเนี่ยเราใช้2นิ้วแค่ช่วงนี้ค่ะตรงนี้ก็เลี้ยวหายไป เลี้ยวไปตรงนี้มันจะเหลือนิ้วเดียวก็ช่างมันนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอะ เพราะว่า ชายเราต้องการให้มันแบบข้างหน้าแบบ นี่หน่อยเดี๋ยวหน้าท้องเขาดันขึ้นไง ไม่งั้นเดี๋ยวชายจะตื่น ก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ออกนะคะ เอาออกแล้วเราก็จะวัดค่ะว่าช่วงเนี้ยมันใหญ่ที่เท่าไหร่เราก็มาเช็คจากที่เรากลิ้งเนี่ยว่ามันได้ไหมถ้ามันไม่ได้เราก็ขีดมันออกนั่นเองนะคะคืออย่างที่บอกอะ ว่าเนี่ยมันได้เท่าไหร่ มันได้ 11 นิ้ว1กระเบียดก็เท่ากับ22ครึ่งนะคะ เราวัดเนี่ยตรงนี้เพชรเธอ11 นิ้ว1กระเบียดพอวัดมาเป็นแบๆเงี้ยมันต้องเป็น22ครึ่งเราก็วัดค่ะว่า22ครึ่งไหมจากเนี่ยรักแร้ของฝั่งเนี้ยมาถึงฝั่งเนี้ยค่ะ อ่ะ ก็ได้นะคะเนี่ยก็ได้นะเพราะผ้าเขายืดหยุ่นไงบางทีมันไม่ได้เราต้องขีดออกให้มันได้22ครึ่งนะคะก็ขีดเดียวมาแต่ช่วงเอวมันจะไม่มีปัญหามันจะมีช่วงเนี้ยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกอะ มันจะโป่งๆค่ะช่วงนี้นะคะแต่ตัวนี้อ้อยได้แล้วนะเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ ตรงนี้เส้นคอหรืออะไรแล้วก็ไปเดินกันยืดอะค่ะพวกคอกลมคอแหลมคอเหลี่ยมอะไรเนี่ยพอเรากลิ้งแล้วน่ะเราต้องไปเดินมันไว้ก่อนนะคะก่อนที่จะเจียนมันออกนะแต่ถ้าเราเจียนมันออกแล้วไปเดินทีหลังอะบางทีอะมันจะยืดค่ะคอมันจะยืดนะคะเนี่ยอ้อยก็ชอบตัดแบบเผื่อไว้ก่อนแล้วพอเราเดินแล้วเราค่อยมาตัดมันให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วค่ะนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ เวลาเรารีดพับชายนะเราก็รีดไปตามเส้นโค้งเนี่ยค่ะมันจะรีดยากหน่อยแต่มันรีดได้นะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เส้นมันก็จะเป็นแบบนี้ในทีนี้เหลืออะไรเหลือแขนเราก็มาดูแขนกันค่ะเหลือแขนกับสาบนะคะ เราก็ดูค่ะว่าผ้าที่เหลือข้างบนเนี่ย ที่เหลือข้างบนเนี่ยมันพอวางแขนไหม มา เราดูนะคะ วันนี้วางแขนเราจับผ้าดิ ก่อนที่เราจะวางหน้าหลังเราคำนวณผ้าก่อนนะแต่อ้อยไม่ได้คำนวณตัวนี้เพราะว่ามองดูมันเยอะ แต่ถ้าเกิดผ้าน้อยๆเราต้องคำนวณไปก่อนนะคะ ว่าวางแขนให้พอดีเนี่ยตัวนี้มันพอไงเห็นที่อ้อยบอกอะค่ะ ใช้แถบนี้ก็ไม่พอเนาะเพราะว่า เขาจะน้อยไปตรงนี้มันจะเหลือน้อยไปเอาตรงนี้แล้วกันในมุมนี้นะคะเนี่ยตรงนี้ แล้วก็วางเราจะใช้แขนอยู่ที่เท่าไหร่ดี2 นิ้วไหมเหมือนชายไหม ได้เนาะเอาแค่นี้ค่ะหรือว่าเอานิ้วเดียว2 นิ้วเยอะไปเอานิ้วเดียวก็พอมั้ง แขนเอานิ้วเดียวนะคะ จากลายเนี่ยลองดูดิ นิ้วเดียวพอไหม พอไหมอ่ะ ถ้า2 นิ้วมันจะเยอะไปเนาะ เดี๋ยวดูก่อนเอ๊ะหรือว่าเอาเท่านี้ดี เอานิ้วเดียว เอานิ้วเดียวก็ได้ นิ้วเดียวเดี๋ยวดูสิอยู่ตรงไหน นี่นะคะถ้าเราเอานิ้วเดียวโอ้ยนิ้วเดียวน้อยไปเอานิ้วครึ่ง <laughs> ครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ยแหละเวลาวางนะคนเดียวคิดคนเดียวเป็นแบบอุ้ยดีหรือไม่ดี แบบต้องคิดก่อนนะแบบเวลาทำออกมาแล้วเราจะได้ไม่ต้องเสียดายมันอุ้ยรู้งี้เอางี้ซะดีกว่า เราก็จะคิดก่อนทุกครั้งค่ะว่าเลือกจนพอใจแหละเสียเวลาหน่อยก็ช่างมันเราถือว่าเราพอใจแล้ว เนี่ยค่ะก็วางไปนะคะตามเส้นที่เราขีดเนี่ยค่ะเนี่ยลงจากลายลงจากพื้นมาที่นิ้วครึ่งค่ะอ้อยก็ได้นะคะเนี่ยเวลาเราวางนะถ้าเกิดเรากะจังหวะตรงนี้ไม่พอเราก็วัดเนี่ยเกณฑ์ผ้าค่ะให้มันได้นะคะคือยังไงมันก็ไม่เบี้ยวหรอกนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเบี้ยวเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีเส้นข้างล่างกำกับเราไว้ว่าปลายแขนเนี่ยมันจะต้องตามนี้ค่ะ ถ้ามันมีลายหรืออะไรอย่างเงี้ย เราวางอย่างเงี้ยแหละค่ะมันไม่ไปไหนนะคะเพราะว่าเราต้องกำหนดลายให้มันได้ตามที่เราต้องการ นี่นะคะตรงนี้เราก็ประหยัดผ้าถอยมันได้อีก พอแล้วค่ะ นี่ค่ะก็เหลืออยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วกว่านะตรงนี้พอนะคะนี่ตรงนี้ก็จับปลายแขนให้มันตรงกับที่เราขีดไว้ค่ะหลังจากนั้นเราก็ตัดมัน ตัดนะคะเนี่ยตรงนี้ ตัดไปก่อนเลย นี่จ้า กิ้งค่ะ เราก็กิ้งนะคะ กิ้งไปเนี่ยค่ะ อันนี้มันเป็นชิ้นหน้าเราก็ทำสัญลักษณ์ชิ้นหน้าไว้ทำยังไงก็ได้แต่ว่าจะทำเป็น2ขีดไว้ให้รู้เวลาเราเข้าตัวแขนเราจะได้รู้ว่าฝั่งนี้มันอยู่ด้านหน้านั่นเอง นี่นะ เราก็กิ้งไปค่ะ พอเรากิ้งแขนเสร็จแล้วเราก็จะเหลือสาบนะคะเดี๋ยวอ้อยมากิ้งสาบให้ดูนะคะ สาบนะ ได้แล้วค่ะ ได้หน้าหลังแขนแล้วหลังจากนั้นเราจะเหลือสาบค่ะเราก็เอาเศษผ้าตรงนี้แหละที่เหลือนะที่เรากากบาทไปเนี่ย กากบาทเพิ่มไปอีกมันจะได้หาง่ายๆนะคะเราก็จะมาดูค่ะโดยที่กิ้งกาวไปที่ตัวเสื้อนี่เลยแล้วเราก็มารีดกาวกับผ้าง่ายนะคะอ้อยจะนี่ค่ะจะรีดแบบนี้ค่ะอย่างที่บอกไว้ ใช้กาวสีอะไรดีเอาสีขาวเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะ มันนี่จะได้เห็นชัดๆผ้าไม่บางนะแต่ถ้าผ้าบางต้องใช้สีดำนะคะ นี่ผ้าเราไม่บางเราใช้เห็นเลย สีเทาก็ได้อะ มีผ้าที่มีเนี่ยมีลูกสีขาวอยู่ตรงไหน เนี่ยเราก็ใช้กาวปกติของเราเนี่ยแหละค่ะที่เรามีเศษเหลือนะคะนี่แบบนี้ค่ะ เนี่ยแล้วก็จับมัน กิ้งชิ้นหน้า กิ้งชิ้นหน้านะคะทบหน้าทบหลังนะแล้วก็กิ้งไปค่ะ นี่จ้ะเราก็กิ้งชิ้นหน้าก่อนนะคะแล้วก็จับมัน ว่าให้พออ่ะดูชิ้นหน้า ว่าให้เหลืออยู่ที่ประมาณ2นิ้วจากตรงนี้อ่ะมันเกินไปแล้วก็ประหยัดแล้วก็ถอยมันเอามาอีก ถอยมันเข้ามานะคะ หลังพอแล้วเราก็เอาคาร์บอนเลยค่ะ สอดเข้าไปเลยทีเดียวนะคะการกลิ้งสาบนะอย่างที่บอกอ่ะมันเป็นผ้านิ่มๆเพราะฉะนั้นเราไม่ควรชักเข้าชักออกนะคะคาร์บอนนะแล้วก็วางไปเลยค่ะทีเดียวนะอย่างนี้นะคะ แล้วก็วางเนี่ย เราจะเอาขอบช่วงขอบกับไหล่เนี่ยเอามาเป็นสาบนะคะ นี่นะคะเราก็วางไปค่ะแต่ถ้าใครสั่ง pattern กับอ้อยอ้อยทำให้ต่างหากนะคือไปวางต่างหากไม่ต้องวางอย่างนี้นะแต่เวลาอ้อยทำเองก็จะทำอย่างนี้ค่ะไม่ต้องมากลิ้งให้มันยุ่งยากไม่ต้องมาก๊อปสาบออกมานะ นี่ค่ะกลิ้งไปค่ะตามรอบคอเนี่ย คอหน้าอะไรสาบก็ต้องเหมือนกันนะไม่งั้นมันเข้ากันไม่ได้นะ นี่ตรงนี้เราก็เผื่ออยู่ไหล่อยู่ที่ประมาณ2นิ้วกะๆไปค่ะนี่เป็นแบบนี้ค่ะอ้อยก็จะติ๊กแค่นี้พอแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตัดผ้ากะๆเอาเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเย็บเราค่อยไปเจียนให้มันเท่ากันทีหลังอ้อยจะชอบอย่างนี้ค่ะนี่เราก็เผื่อไว้ว่า2นิ้วกว่าเนี่ย2นิ้วกว่าอย่างนี้ค่ะ นี่เราก็จะได้สาบ ชิ้นหน้ามาแล้วค่ะ เป็นแบบนี้นะคะเราก็จะไปรีดเอากาวด้านเนี้ยที่เราวางอ่ะเนี่ยตรงนี้เป็นด้านที่เรากลิ้งเนี่ยเราก็วางไปบนกาวตรงนี้วางกับผ้า หลังจากนั้นพอเรากลับขอบเสร็จกลับคอเสร็จแล้วเราค่อยมาเจียนมันทิ้งให้เท่าๆกันค่ะ นี่นะคะเราได้ชิ้นหน้าแล้วเนาะเหลือชิ้นหลังค่ะชิ้นหลังตรงนี้พอไหม เนี่ยตรงนี้ลองดูซิพอไหม ทบหน้าทบหลังนะคะเราก็วางเหมือนกันอันนี้พอค่ะ ก็เหมือนเดิมสอดคาร์บอนค่ะ นี่เท่ากันนะคะสอดคาร์บอน ทีเดียวเลยค่ะนี่จ้าแบบนี้นะคะวางทบให้ดีๆหลังนั้นก็เอาคอหลังมาค่ะเนี่ย ให้พอมาประมาณเหลือสักตรงนี้ประมาณ 2-3 นิ้วอะไรก็แล้วแต่ผ้าพอเพราะอย่างที่บอกเอาเยอะไปก่อน แล้วเราเข้ามาเจียนทิ้งค่ะ นี่เอาไว้ประมาณ2 นิ้วครึ่งนะของอ้อยนะแต่เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ2 นิ้วอะค่ะ นี่เราเผื่อไว้ก่อนนะคะเราก็กลิ้งคอไปอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยกลิ้งยาวไปเลย นี่สักประมาณ2 นิ้วแล้วก็ติ๊กนี่ไว้อ่ะประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็เอาคาร์บอนออกแล้วก็ตัดผ้าค่ะ ตรงนี้ก็ตัดกะกะไปก่อนตัดกะกะไปก่อนนะอย่างที่บอกอะเรามาต่อไหล่เสร็จแล้วเราค่อยมาเจียนมันทิ้งเราไปโค้งก็จะได้เท่าๆกันนี่ก็จะเป็นสาบคอหลังค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาวางผ้าค่ะสาบนะคะเราก็เอาผ้าที่เหลือเศษน้อยเนี่ยเอาวางทำสาบนะคะตรงนี้ชิ้นใหญ่แล้วก็ไว้คืนเขาเนี่ยเอาไว้ทำอะไรเผื่อเขาไปแต่งหรืออะไรได้ผ้ามันสวยเนี่ยค่ะเราก็วางค่ะเวลาเราวางนะคะเราก็ดูว่าที่เราติ๊กไว้ ด้านหลังคือชิ้นไหนนี่ค่ะกากบาทนะคะเราก็วางกาวนี่ค่ะเอากาววางทาบลงไป แล้วก็ดูว่าชิ้นหน้าของเราอยู่ตรงไหน ชิ้นหน้าของเราอยู่ตรงนี้แล้วก็วางเนี้ยค่ะ นี่นะคะเราก็จะไปวางรีดกันค่ะ นี่นะคะเนี่ยก็จะได้แล้วค่ะ เป็นแบบนี้นะ อ้อยอยากได้ลายอ่ะได้ลายเป็นสาบอ่ะไม่อยากได้พื้นอ่ะ เอานี่ดีกว่า เอานี่ก็ได้นะด้านไหนก็ได้ค่ะผ้าฝ้ายเนี่ยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นผ้าปกติก็ใช้ตามเกณฑ์ตัวเสื้อมาเลยนะแต่นี่อ้อยจะเอาลายมัน นี่แบบนี้ค่ะ เนี่ยอยากได้ลายอ่ะเนี่ยจ้ะ แล้วเราก็ไอ้นี่ไว้ เพราะลายมันสวยไงเราอยากโชว์ลาย นี่ค่ะเราก็ตัดออกมานะคะ นี่ แบบนี้จ้านี้เป็นรีดกาวนะคะแล้วเราก็ไปต่อไหล่แล้วก็ไว้กับสาบนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะก็ลองไปดูวางตัดนะคะการวางตัดผ้าทบหน้าทบหลังค่ะก็เดี๋ยวอ้อยมีสอนการเข้าหลบสามนะคะส่วนสำหรับตัวเสื้อเนี่ยเราก็เนี่ยที่เราวางไว้แล้วเนี่ยเราก็ไปรีดชายพวกแขนพวกอะไรเนี่ยรีดชาย ให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเราก็เข้าข้างแล้วก็ปกตินะคะชายเสื้อก็เหมือนกันเพราะว่า เราก็รีดชายให้เรียบร้อยก่อนเข้าข้างนะคะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ